เอาพวกมันอยู่นู่นเอาหัวมาก่อน
อืม อะไร
อ๋อเอาตมขึ้นมา
อ๋อ เอาปล่อยน้ำไหลอ่ะ
เอาตมขึ้น
ร่องน้ำ
อ๋อลงน้ำอยู่งั้นเหรอ เอาก็ปิดน้ำวะไง
อืม ผิด
เออ
เบี่ยงไปโดนรถเขา
นี่ดู
ขับไปขับมาไม่ดูคนเนี่ย
ต้องเซียนต้องเซียนอ่ะเซียนอ่ะขั้นเทพอ่ะ ใช้ความรู้สึกใช้ไอ้กะ ใช่ไหมเขาขับ
ครับ
อะไรล่ะให้เราไปเราไม่ไป อืม อัปเดตถนนไปอีกแล้ววันนี้
อืม เป็นโคลนหมดเลย
อืม วันนี้เท่าไหร่ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าครับ
อ่ายี่สิบเก้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบ อัปเดตถนนนะครับ ช่วงนี้ฝนตกโอ้โหเนี่ยเพิ่งฟ้าเปิดเนี่ยได้ทำต่อ
อืม ทำฝั่งนู้นเสร็จก็จะปรับปรุงฝั่งนี้ป่ะ
ใช่ใช่ฝั่งนี้ก็ปุ๊บไม่มากไง
<laughs> ครับ
เอายำตอยขึ้นมาปุ๊บแล้วก็ปรับปุ๊บเทเลย
มาปูอีกนะ ครับ
แบบนี้มันจะเร็วกว่าไง
อืม
ไอ้นู้นมันช้าเพราะว่ามันต้อง
ครับ
เอาดินข้างล่างออกไปก่อน อืมอืม เฮ้ยก็ประมาณเจ็ดร้อยวัน
อะไรนะพี่อ๋อ
นี่แหละไอ้
ที่ทำถนนเนี่ยนะ
ท่านนะอ่า ตาห้าแยกกอยอนู่นเก้าร้อยกว่าวัน
อ๋อ
ห้าแยกกอยอนู่นนะ
ครับ
อันนั้นอันนี้เกือบสองอันนู้นเกือบสาม จริงถ้ามีแบบพวกไอ้ ไอ้ทานแบบทับทิมอะไรให้มันหมุนเราหมุนมันจะได้กลางคืนจะได้แบบ สะท้อนแสงกันหน่อยที่ใบพัดอ่ะ
อืม ครับ
<laughs> คือมันได้พลังงานด้วยอะไรแบบความ
อืม
เกิดความคิดขุคิดขู่แบบ
อืม
ดูการแบบเออมันไม่ใช่แบบ
อืม
สิ่งที่น่ากลัว บางคนบอกว่าเฮ้ยไม่ ประท้วงมีเสียงดังเกินอะไรเนี่ย
อืม อ้าว มันดังหรือเปล่า
มันไม่มี
ไม่มีนะ
<laughs> เฮ้ยอะไรมันติดอ่ะอ๋อ
อืม
คือมันไม่มีเสียงดังหรอกคงเทคโนโลยีตอนเป็นสิบล้านยี่สิบล้านใช่ไหมตอนนั้น
ครับใช่
เขาแบบประชาชนก็แบบบางคนแบบ เสียโอกาสนะอย่าเอาอย่าลงมาเลยนะปล่อยไม่ได้
อืม อืม
ไม่ใช่เช่าปีละสองล้านหรือเปล่าไม่รู้ที่อ่ะ
ปีละ สองล้าน
อืม
หมายถึงแต่ละ
แต่ละแต่ละที่อ่ะได้ข่าวปีหนึ่งล้านสองล้านไม่รู้จะไม่ได้นะเขาเล่าให้ฟัง เราก็อยากให้เขามาจองบ้านเราตอนดินของเราด้วยไงแต่เขาไม่เขาไม่เอา
ครับ <chuckles>
เริ่มประท้วง
เออ
แล้วก็ไอ้นี่
เขาก็คำนวณแล้วนะพี่ จุดไหนลมผ่านไม่ผ่านหรือเปล่าไม่รู้
ใช่ มีหมุนติ้วๆเลย
อืม
ปีนี้คงยังหมุนตลอดแล้วก็บางคนบอกเอ้ย เมื่อไหร่มันจะหมุนพี่บ้างเมื่อไหร่จะหมุนบ้างเออมันหมุนเองเนี่ยจะคู่เนี่ยหมุน มาจากทางเหนือบ้างภาคกลางบ้างอะไรคือแบบช่วงนี้แบบมาเข้าคอร์สอะไรเนี่ย
ครับ อา ช่วงนี้คอร์สเยอะ
เออ
เออ คอร์ส คอร์สหมดอายุช่วงนี้
โอ้มีการจำ ให้เขาไปก่อนเนี่ยนาน่า จำเออเขาเขาไม่กล้าไป
ครับ
อันนี้ตรงนั้นอย่างนี้เลย
อืม
เป็นวันเวย์ส่วน ถ้าผมมาทางนู้นเหมือนกันผมก็มาเขามาเลนเนี่ยพอตรงมันแบบมันวุบลงไป
ครับ อืม
มันโหนแบบอยากจะพลาดนะ
เออ อันนี้ยังตีออกเลย <chuckles>
อืม ดีที่จำได้ขับบ่อยไง
อืม จะน่าจะราวๆสองร้อยต้นได้นะ
สามร้อยกว่าสามร้อย เขาบอกประมาณสักเนี่ยเกือบห้าร้อยไปหรือว่าไงถ้ามัน
ครับ
ตัวนี้มัน work อยู่แล้วไง
อืม
แต่ว่าคือหาหาข้อมูลในเนี่ยไอ้เขียนว่ากังหันลมหัวไทรอ่ะ
ครับ
นครศรีธรรมราช มันก็มีพวกบริษัทไอแฟกบริษัทนู้นขึ้นมา
อืม
หาข้อมูล สมัครอะไรที่ไหนนะเนี่ยแล้วแต่
ครับ
มันคงจะเบานะ แล้วมันก็รับพวก
น่าจะเบา ไอ้ที่พวกวัสดุทำเครื่องบินเนี่ย
อ่า มัน มันมันเป็นโลหะเออใช่แล้วคิดดูถ้ามันเป็นเหล็กหรือว่าอะไรมันคงจะเป็นสนิม
ครับ อันนี้ไม่มีผลอะไร
โดนสวยไปแล้วเนี่ย <laughs> ไอ้กลวยเนาะ
อ๋อ
กลวยเบ่งเลเบ่งเลนเนี่ย ตอนเช้าไม่อะไรเขาเห็นเลยกลางคืนเนี่ยมองเห็นบึงอะ แล้วก็เวลาไปเหยียบอย่าไปเหยียบอะไรตรงไอ้โคลนข้างล่างนะเพราะมันจะมีตะปูโผล่ขึ้นมา
ครับ
แล้วก่อนดูผมดูในในผมก็เคยเห็นแล้วเหมือนกันแต่ว่าไม่นึกว่าผู้หญิงคนนั้นดูในเฟซเราเนี่ย
อืม
เขาไปคล่อมมาไปเหยียบมันปุ๊บมันมันงัดขึ้นมาเลยตะปูงัดขึ้นมาแล้วทำให้ยางระเบิดทำให้ล้อแม็กอะไรพังหมด
อืม ครับ อืม
อ่าเขาใช้ตะปูในการแบบ ที่กลวยสีส้มแบบเนี้ยอ่าเนี่ยเนี่ยตอกตอกตอกเข้าไป
ครับ นี่ตอนเขาตั้งนี่เขาใช้เครนไหมเนี่ย
โอ้ใช้เครนอ่าใช้เครนแบบตัววี อันใหญ่
อ๋อ
แล้วก็มีตัวนั่งร้านแบบ ตัวจิ๊กซอว์ในการต่อแล้วก็ มันมันก็มีการยืดหยุ่นในตัวของมันเองด้วยนึกออกไหมเคยเห็นไหมไม่รู้
ครับ ยังเลย
คือ สมมติมันอยู่ข้างบนใช่ไหมแล้วมันจะต่อของมันมันไม่ใช่เอาเครนแล้วมาต่อข้างบนไม่ใช่นะ
ครับ อืม
คือมันมันเอา ของมันกว้างนิดนึงแล้วก็ปุ๊บเอา เอาที่ใส่เข้าไปแล้วขึ้นไปแล้วไปประกอบปุ๊บเสร็จแล้วก็ไถขึ้นไปไถไปเรื่อยๆไถเรื่อย
ครับ อืม
ๆเฮ้ยผมไม่รู้เหมือนกันเอามันขึ้นยังไงแล้วมันต่อยังไงวะ
อืม
ต้องเอาเครนมาต่อข้างบนหรือมันอยู่ข้างบนแล้วมันต่อไงวะรู้ไหมไอ้หัวเครนอยู่ข้างบนอยู่แล้วไง
ครับ เออ
มันใหญ่ไอ้หัวไอ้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 ตัวหัวเครนเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนกันแล้วมันใหญ่กว่าไอ้ตัวขอบข้างข้างข้าง
ครับ อืม
ไอ้เสาอ่ะอ่ามันใหญ่กว่ามันก็ครอบไปได้เลยตลอดเวลาครอบได้ทุกเวลา
ครับ อืม
เดี๋ยวให้เดี๋ยวไม่รู้ผ่านหาดใหญ่หรือเปล่าไอ้ผ่านสงขลาแล้วมันจะมีเครนสี
อืม
สีแดงตั้งอยู่ตอนนี้เขาไปทำฝั่งนู้นอยู่ทำเรื่อยๆทำไป
ครับ อืม
แล้วก็ทุกอันจะมีถ้าเสร็จแล้วก็จะมีตัวคนจะไปดูแล ต้อนรับตรปภอ่ะ
ครับ
ต้อนรับคนต้อนรับคน เดี๋ยวใครมางัดนู่นใครมานี่ก็แล้วทุกต้นจะมีกำแพง
อืม
<laughs>
ครับ
ห้ามเข้าไปบริเวณนี้
ก็ดีนะก็เกิดการจ้างงานอีก
อืม